สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มกับท่านสวพุทธศิลป์ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาเตรียม
วันนี้เรามาทำอะไร
เห็ดบันไดให้ท่านพระครูท่านพระทั้งหลายครับเพิ่นมาวิปัสสนากรรมฐานครับ
บันไดสวรรค์บันไดสวรรค์
เห็ดบันไดสวรรค์ทางขึ้นให้เพิ่นครับ นี่ครับเป็นทางหุบเหวเท่านั้นแหละครับเป็นแก่งหุบเหวเท่านั้นนะครับ ทางขึ้นยากเห็ดบันไดให้เพิ่นขึ้นครับให้เพิ่นย่างสบายๆงานวิปัสสนากรรมฐานครับ วัดนิคมเกษตรดงหมูครับผมอยู่มุกดาหาร ครับตอนนี้กำลังเตรียมงานเห็ดบันไดให้เพิ่นครับผม
โอ้ย น้ำก็ฮ้อนฮ้อน อากาศก็ฮ้อนว่ามันน้ำต้มเลย
อากาศก็ร้อนครับ
มากินมะปราง
เห็ดยามร้อน
กินมะปรางมะปราง มะปรางลวก กินมันก่อน แซ่บบ่
ท่านพระครูเพิ่นนั้นเอามาปางให้ครับจักหวานหรือส้มหรือเปรี้ยวในใดบ่เนี่ย
หวานแล้วเนาะหวานเจี๊ยบ น้ำล้นแล้ว
อีกยังหลายเติบอยู่ครับ ไปลุยน้ำกันเลยครับผมไป ครับนี่ครับเฮ็ดบันไดสวรรค์ให้เพิ่นครับนี่ครับ
สุดโท่
นี่ครับ
นักว่ามันเลยว่ะ
ด้วย ทีมงานช่างสวพุทธศิลป์ครับ
ตั้งจำเป็นไหมนะ
เพิ่นมาเฮ็ดให้ครับนะครับ เวลาเพิ่นย่างมากับพุ่นละครับย่างมาแต่พุ่นละครับผม
เอาแบบใหม่นะ
ทางคณะ พระเณร พ่อขาวแม่ขาวพ่อออกแม่ออกครับ วิปัสสนากรรมฐานครับเพื่อสิบรรลุธรรมก็ต้องมีอุปสรรคในจักหน่อยครับ นี่ครับทางสั้นเติบได้ครับนี่เป็นหินพระลานหินครับ ขึ้นยากที่แรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดบันไดให้เพิ่นซ้ำครับให้เพิ่นปีนป่ายขึ้นก็สิ เฮ็ดบาป <laughs> เฮ็ดบาปเพิ่นโพด <laughs> ก็ได้มาเฮ็ดบันไดให้เพิ่นครับนะครับ ให้เพิ่นขึ้นมาแบบ อันนั้นแหน่จักหน่อย ครับ
วาง
ครับผมอยู่ในป่าในเขาในดงครับนี่ครับ ลงไปทางพุ่นนี่คือแม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขงฝั่งสปป.ลาวครับฝั่งทางพุ่นครับ อันนี้เป็นทางสั้นลงไปครับนี่ครับเป็นสั้นลงไปเพื่อกันย่างวนตามเส้นทางนะครับ ที่เห็นไปนะครับ ย่างวิปัสสนากรรมฐานครับ เลาะไปตามป่าตามเขาครับ
อีกครึ่งนึงมีบ่ อีกครึ่งหนึ่งเรา ความกินกันจะรุดแล้วล่ะ
ผ่าเลย ผ่าในนี่นะ ผ่าเลยบ่มี
ครึ่งแล้ว
ซับครึ่งเอาเลย เป็นบันได นะ พ่อออกแม่ออกที่อายุหลายเนี่ยก็สิ ลำบากเนี่ยครับ เพื่อย่างมาก็คือสิแข้งขาคือสิอ่อนล้าเบิดแล้วครับนี่ครับ เพื่อย่างอ้อมมาฮอดที่แข้งขาก็สิอ่อนล้า เพื่อสิมาปีน ขึ้นบันไดสวรรค์เพิ่นขึ้นมาพระลานหินทางเทิงนี่ก็คือสิเติบหนึ่งพุ่นละครับ ครับ
เราไม่ได้ให้ไปแบบ ง่ายๆแบบนี้
แต่ว่าเพิ่นก็เข้าวิปัสสนากรรมฐานครับ ถ้าจะบรรลุธรรมก็ต้องมีอุปสรรคแหน่จักหน่อยครับ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังมีอุปสรรคตั้งหลายครับ เพื่อเพิ่นสิบรรลุธรรมก็ได้ครับ แมงวันแมงหวี่ก็หลายขนาดครับ แมงขี้นาก ตอมหูตอมตา นะครับ มื้อนี้มาอยู่กับ ท่านสวพุทธศิลป์ครับ ช่างจำเป็นครับมื้อนี้ครับ มาเฮ็ดให้เพิ่นครับ มาเอาบุญนำกันครับ พี่น้องครับทั้งหลาย นะครับผม ได้ไป 80-90% แล้วครับ ครับ แดดฮ้อนขนาดครับผม แล้วก็สิย่างขึ้นมานี่แหละครับ เพิ่น <laughs> ย่างจงกรมวิปัสสนาขึ้นมานี่แหละครับ ก็สิย่างตามขั้นบันไดขึ้นไปนะครับ บันไดสวรรค์เพิ่นนี่ครับ ขึ้นไปพุ่นละ นี่ครับ อยู่กับช่างสวพุทธศิลป์ครับ แดดก็แดดครับ ฮ้อนขนาด รอให้ปูนเพิ่นแห้งเพิ่นสะเด็ดครับบัดนี้ครับ เดี๋ยวจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับผม กดกระดิ่งติดตามหน่อยบ้านสวนฟาร์มไว้ คลิปนี้ไว้ลงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ได้บุญนำกันครับผม